ทริปนี้แม่โบจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเชียงใหม่ ห้า วัน สี่ คืน โดยวันแรกจะเป็นการเดินทางจากกรุงเทพไปอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ วันที่สองแวะไหว้พระมหาธาตุนพพลภูมิสิริ เดินศึกษาเส้นทางธรรมชาติกิ่วแม่ปาน วันที่สามไหว้พระวัดพระธาตุดอยคำและเดินเล่นชิวๆยามเย็นที่ของแม่ข่า ในวันที่สี่ขับรถเล่นชิวๆที่ตัวเมืองเชียงใหม่ถ่ายรูปยามเย็นที่ประตูท่าแพ และสุดท้ายในวันกลับแวะไหว้พระที่วัดศรีสุพรรณ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เดินทางไปกับ Maid Racing กันเลยค่ะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going
สวัสดีค่ะ พบกันกับแม่โบนะคะ กับช่อง Maid Racing อีกเช่นเคย และในวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะเพื่อนๆสำหรับทริปเที่ยวปีใหม่ของแม่โบนะ ก็อุณหภูมิขณะนี้หน้ารถเนี่ยประมาณ สิบแปด องศานะ ก็เดี๋ยววันนี้แม่โบจะเดินทางขึ้นกิ่วแม่ปาน วันนี้ก็ออกสายนิดนึง ทีแรกว่าจะตื่นตั้งแต่เช้าอะนะ จริงๆก็ตื่นเช้าแหละ แต่ว่าเก็บของอยู่อะเนาะ ก็เลยออกไปเติมน้ำมันมาเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็เดินทางขึ้นกิ่วแม่ปานกัน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ากิ่วแม่ปานข้างบนจะเป็นยังไงมั่งเนาะ ไป เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่า แล้วก็ตอนนี้แม่โบขึ้น อ่า มาบนดอยอินทนนท์แล้วนะเพื่อนๆ อีกประมาณ สามร้อย เมตร ตรงนี้จะมีจุดจำหน่ายตั๋วเข้าอุทยานนะคะ ก็เดี๋ยวเราต้องไปแวะกัน อ่า ตรงนี้ก่อนนะโอเค แล้วก็ตอนนี้แม่โบมาถึงจุด เอ่อ ที่จะต้องทำการซื้อตั๋วแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปซื้อตั๋วเพื่อที่จะขึ้นดอยอินทนนท์กันก่อนนะคะ ไป ปั๊มบัตรอยู่ไหน สามคนมอเตอร์ไซค์สองคันค่ะ
คนมอเตอร์ไซค์สองคนนะครับ คนไทยหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าอ่ามาแล้ว สองร้อยยี่สิบนะครับ
ค่ะอ่าก็อัตราเข้าอุทยานนะคะ เพื่อนๆก็คนไทยผู้ใหญ่ หกสิบ บาท เด็ก สามสิบ บาทนะคะ มอเตอร์ไซค์สะเอ่อมอเตอร์ไซค์ยี่สิบ แล้วก็รถยนต์ สามสิบ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีสมุดอุทยานแบบนี้นะ เอามาแต้มได้นะเพื่อนๆแม่โบได้มาแล้วนะ เขาจะมีแต้มตรงจุดนี้เลยนะคะไปเดี๋ยวเราขึ้นดอยกัน ก็หลังจากที่อ่าซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะเพื่อนๆ ตรงนี้แม่โบก็เดินทางขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็เหลืออีกประมาณ สิบเจ็ด กิโลจะถึงกิ่วแม่ปานนะคะเพื่อนๆ อุณหภูมิขณะนี้หน้ารถเลย หน้ารถแม่โบเลยอยู่ที่ สิบห้า องศาแล้วนะ โหแบบอื้อหือเย็นเยือกอะเพื่อนๆ แต่ก็เหมาะกับการขี่รถออกทริปเที่ยวแบบนี้นะคะ ก็ สมกับการรอคอยนะเพื่อนๆ อากาศหนาวเย็น ที่กรุงเทพที่บ้านแม่โบตรงนู้นก็หนาวนะ แต่ว่าก็ยังไม่ สิบกว่าองศาเท่าไหร่เนาะ ตรงนี้ก็ ตอนเนี้ยสิบห้าองศา ขี่กันมือแข็งกันไปเลยล่ะเพื่อนๆ ไป เดี๋ยวเดินทางกันต่ออีก สิบเจ็ด กิโลจะถึงกิ่วแม่ปานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินต่อกันที่กิ่วแม่ปานเนาะ นี่ในส่วนตรงนี้เขาจะมีเป็นลานกางเต็นท์ด้วยนะคะเพื่อนๆ พอขึ้นมามันจะเป็นในส่วนของจุดพักรถนะคะ เนี่ยเป็นอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ ตรงนี้เขาจะมีเป็นลานกางเต็นท์ด้วย เพื่อนๆสามารถมากางเต็นท์ที่จุดนี้ได้นะคะ ในส่วนของจุดกางเต็นท์อ่ะมันจะอยู่ตรง เอ่อ เลย ทางเลี้ยวขวาที่มันจะเป็นขุนไปทางขุนวางอ่ะเพื่อนๆ ตรงนั้นนะคะ เลยมาอีกนิดหนึ่งจะมีลานจุด อ่า เป็น เป็นจุดกางเต็นท์อยู่ขวามือ มันจะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเลยนะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ได้จองที่พักหรืออยากมากางเต็นท์ก็สามารถติดต่อ อ่า ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่นี่ได้ ถ้าจำไม่ผิดแม่โบรู้สึกว่าจะมี เหมือนเต็นท์ของอุทยานไว้คอยบริการด้วยนะเพื่อนๆ ก็ต้องมีการติดต่อค่ะ หรือเพื่อนๆจะนำเต็นท์มาเองก็ได้นะคะ ก็ในส่วนของ อ่า บัตรที่เราซื้อมาใน อ่า ด่านแรกนะเพื่อนๆ ตรงนี้เขาจะยังไม่ได้มี อ่า ทางเจ้าหน้าที่เขาตรวจนะคะ จะมาตรวจในจุดที่สอง จุดที่สองอยู่ตรงไหน จุดที่สองจะอยู่อีกประมาณ ห้า กิโลจะถึงกิ่วแม่ปานนะ และจะมีด่านคอยเก็บหางบัตรอยู่นะคะ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆ อ่า เก็บบัตรไว้ด้วยนะคะ เพราะว่า อ่า ตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาตรวจแล้วเขาก็จะดึงหางบัตรออกไปนะ แล้วก็ตรงนี้ โอ้ย สิบสาม องศานะเพื่อนๆ โอ้ย หนาวมากๆเลย มือแข็งบิดไม่ไหวแล้วเนี่ย เออ ก็เดี๋ยว ขึ้นไปชมวิวกันที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปาน ก็จะไปเดินเล่นกันตรงนั้นสักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะเป็นจุดชมวิว แล้วก็ตรงนี้จะต้องมีการ อ่า ให้ ให้เราติดต่อทางไกด์เพื่อให้เขาพาเราเดินในจุดชมวิวนะคะ ก็เดี๋ยวแม่โบขอเดินทางขึ้นไปก่อนนะ เพื่อไป อ่า ทำการติดต่อไกด์นำเที่ยวก่อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ณจุดชมวิวกิ่วแม่ปาน อุณหภูมิ เก้า องศานะเพื่อนๆ ตรงนี้แม่โบก็มาถึงตรงบริเวณ อ่า ที่จะทำการติดต่อไกด์เพื่อนำ นำทางพวกเราเดินเข้าไปเที่ยวข้างในนะ ก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวขอหาอะไรทานแล้วก็เข้าห้องน้ำก่อน เพื่อเตรียมตัวที่จะเดินทางเข้าไปจุดชมวิวกิ่วแม่ปานนะคะ อ่า ในตรงนี้ค่ะมีจุดบริการห้องน้ำด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีของซื้อของขายเยอะเลย เดี๋ยวก็เดี๋ยว อ่า ระหว่างที่เรารอคิวตอนที่เราจองไกด์ที่จะไปเดินกิ่วแม่ปานนะ เดี๋ยวก็มาทานโจ๊กกันก่อนดีกว่าเพื่อน โจ๊กหมูใส่ไข่ถ้วยนี้ห้าสิบบาทนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวทานข้าวกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปรอคิว ตรงนี้รอคิวประมาณ สี่สิบ นาทีนะ
อืมอร่อยเว้ย
โอเค แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวแม่โบกำลังเดินเข้าไปบริเวณด้านในนะคะ ที่เราทำการจองไกด์กันไว้แล้ว ไป ตรงนี้กำลังได้คิวแล้ว เดินไปข้างในกันดีกว่า
จุดที่เราจะไปมีสิบห้าจุดนะครับ
ค่ะ
กิโลที่หนึ่งคือจุดที่หนึ่งถึงจุดที่แปด กิโลที่สองคือจุด ที่แปดถึงจุดที่สิบสาม กิโลที่สามคือสิบสามถึงสิบห้านะครับ
ค่ะ
ตรงนี้อีกสองร้อยเมตร
โอเค แล้วก็ตรงนี้ อ่า เราได้ไกด์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรากำลังเดินเข้าไปจุดชมวิวด้านในกันนะคะ ตอนนี้เรา ตรงมาหาไม้ค้ำยันตัวเอง กันนะเพื่อนๆ นี่ ตรงนี้เขาจะมีจุด ไว้ให้เราเลือกไม้ โอเค แล้วก็ตอนนี้เราเดินกันมาได้สักพักหนึ่งมาเจอน้ำตกเล็กๆตรงนี้ แต่สวยมากๆเลยนะเพื่อนๆ อากาศก็ เย็นมากๆเลย เดี๋ยวเราเดินกันต่อเลยแล้วกัน โอเค แล้วก็ตรงนี้มาถึงจุดที่สามแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นจุด เอ่อ ป่าต้นน้ำ โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยมากๆเลย หมดแรง แม่บัวอยู่ที่จุดที่สี่แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป ตรงนี้ขอพักก่อนนะคะ โอเค แล้วก็ตอนนี้แม่โบอยู่ที่ จุดห้า เป็นจุดป่าส้มป่านะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยดีกว่าไป แล้วก็ตอนนี้แม่โบอยู่ที่จุดที่หกแล้วนะคะ เป็นจุดเถาวัลย์เติบโตเข้าหาแสง ก็ มีต้นไม้เล็กๆอยู่บนต้นไม้ต้นใหญ่เพียบเลยเนี่ยเป็นเถาวัลย์ เดี๋ยวเราจะไปจุดที่เจ็ดกันแล้ว เป็นจุดทุ่งหญ้านะเพื่อนๆ โอ้ยหมดแรง โอเค แล้วก็ตอนนี้กำลังจะออกทุ่งหญ้าแล้วนะ ไป ในส่วนของเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานนะ ตรงนี้ก็จะมีระยะทางในการเดินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สาม กิโลนะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะมีจุดการเรียนรู้เนี่ยทั้งหมด สิบห้า จุด แต่ว่าในส่วนที่แม่โบเลือกเดินน่ะ แม่โบก็จะเดินไปถึงแค่จุดที่แปดนะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกนะเพื่อนๆ แล้วก็ในส่วนของขากลับก็จะเดินกลับในเส้นทางเดิมที่แม่โบเดินเข้ามานะ เพราะว่าตรงนี้ทางไกด์ก็แนะนำว่าให้เดินกลับเป็นเส้นทางเดิมมันจะสะดวกกว่า เพราะว่าเนื่องจากแม่โบเนี่ยเริ่มเจ็บขาแล้ว ก็เอาไว้ในโอกาสหน้าเดี๋ยวแม่โบจะกลับมาแก้ตัวนะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
ถ่ายทางลงโอเคค่ะ แล้วก็ตอนนี้แม่โบมาถึงจุดชมวิวจุดที่แปดแล้วนะคะ เพื่อนๆก็
แม่สวัสดี
แวะถ่ายรูปกันในจุดนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวขากลับ
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวไปจุดสูงสุดอีกครับ
เดินกลับ ทางเดิน
แต่แต่ขี่มอไซค์ขึ้นไปขี่มอไซค์ขึ้นไปได้ฮะ
เพราะว่าเริ่มไม่ไหวแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้แวะถ่ายรูปกันสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยว
เดี๋ยวเรา
กลับทางเดิมกันนะ
เดี๋ยวเราจะไปวัด
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything.
หลังจากที่แม่โบเดินจุดชมวิวกิ่วแม่ปานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ตรงนี้ก็เตรียมตัวที่จะไปไหว้พระที่พระมหาธาตุนะประพลภูมิสิรินะเพื่อนๆ ตรงนี้บริเวณลานจอดรถอ่ะ อ่าเขาจะมีเป็นพี่ๆที่เขาคอยบริการรับส่งเรา โดยใช้เป็นรถสองแถวหรือรถกระบะนะเพื่อนๆ ก็จะรับส่งเราจากจุดชมวิวกิ่วแม่ปานไปจนถึงพระมหาธาตุนะคะ ตรงนี้ก็จะบริการรับส่งฟรีนะ แต่เพื่อนๆก็สามารถให้ทิปพี่ๆเขาได้นะคะ
Be the change I need today. I promise that
โอเค ค่ะ แล้วก็ตอนนี้แม่โบอยู่ที่พระมหาธาตุณพพลภูมิสิริเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่โบจะเข้าไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุด้านในกัน ไปเดี๋ยวไปกันเลยปะ
Okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
ด้านหลังพระมหาธาตุนะคะ ตรงนี้เขาจะมีเป็นสวนดอกไม้ด้วยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันดีกว่าไปะลงมามีทั้งเป็นน่าจะเหมือนผักสลัดอะเพื่อนๆ คล้ายๆผักสลัดเลย สวยมากๆเลยนะ มีทั้งเหมือนเป็นดอกไม้ เป็นกระหล่ำนี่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 ต้นนี้พาชีปลูกไว้นะเพื่อนๆ แม่โบก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคือต้นอะไรอะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า มีดอกไม้สวยๆอีกเยอะเลย นี่ต้นแดงๆข้างในที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ตรงนี้เขาคือกุหลาบพันปีนะคะ ซึ่งอ่าตรงเนี้ยหนึ่งปีเขาจะออกดอกแค่หนึ่งครั้ง ต้นนี้ที่เราเห็นกันอยู่ที่บนกิ่วแม่ปานที่แม่โบถ่ายมาเมื่อช่วงเช้านะ เดี๋ยวเราไปดูดอกไม้อื่นๆกันดีกว่าปะ ส่วนตรงนี้เป็นดงดอกไฮเดรนเยียนะเพื่อนๆ เต็มเลย
Smile until I look away.
หลังจากที่แม่โบไปไหว้พระมหาธาตุเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆ จริงๆจุดหมายปลายทางของแม่โบเนี่ยก็มีแผนไว้ว่าจะพาเพื่อนๆนะคะไปชมดอกนางพญาเสือโคร่งที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านาลีนะ แต่ว่าเนื่องด้วยจากเดินกิ่วแม่ปานมาค่ะมันเจ็บนะเพื่อนๆ ก็เลยทำให้ไม่ได้แวะเข้าไปเลยนะ กลายเป็นว่าเปลี่ยนแผนกระทันหันมุ่งหน้าเข้าสู่ที่พักเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็ในระหว่างทางที่แม่โบเดินทางเข้าที่พักนะคะ ตรงนี้ก็จะผ่านบ้านขุนวางนะ ซึ่งต้นไม้ด้านๆทางขวามือที่เพื่อนๆเห็นที่มีตะกิ่งตรงนี้เนาะ เขาก็เป็นต้นนางพญาเสือโคร่งอีกเช่นกันนะ เพียงแต่ว่าตรงเนี้ยของเขาจะบานในช่วงประมาณกลางๆเดือนมกรานะเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากชมดอกนางพญาเสือโคร่งในช่วงปีใหม่นะ ก็แนะนำให้ไปที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านาลีนะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
ขวา มือนี่ ดอก พญาเสือโคร่งทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
ลูกมันใช้
As you fade away.
จี พี เอสบังคับถูกใช่ไหม
As you fade away. As you fade away.
ขาค่ะ เขาไม่รอไง ก็มันเดียวกันสองคนไง กลัวมันคนละจุดไงก็เลยไอ้อะไรนะ ห้อง
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you
โอเคค่ะ แล้วก็ตอนนี้แม่โบกำลังจะเข้าที่พักเนาะ วันนี้แม่โบเลือกมาพักที่แถวบ้านขุนวางนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าวันนี้ที่พักจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่สำคัญที่พักที่แม่โบมาพักก็คือจะ เอ่อ มีหมูกระทะให้เราได้ทานด้วยนะ เดี๋ยวมื้อเย็นของเราวันนี้จะเป็นหมูกระทะนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเดินทางเข้าที่พักกันก่อนดีกว่า โอเค แล้วก็วันนี้เย็นนี้เป็นหมูกระทะของเรา ก็สำหรับห้องที่แม่โบพักนะคะ ก็จะเป็นห้องพัก สามคน ตรงนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาท รวมหมูกระทะแล้ว หนึ่ง ชุดนะคะ สำหรับ เอ่อ ห้องพักสองคนก็จะประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทนะ ไป เดี๋ยวมื้อเย็นวันนี้กินหมูกระทะกันก่อน แล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็น อ่า ชื่อที่พักวิวนานะเพื่อนๆ ก็ผิดแผนไปหมดเลยเนาะ ที่ต้องเข้าที่พักเร็วก็เพราะว่ามันไปไม่ไหวอะเพื่อนๆ เมื่อเช้าก็ซ่าเนาะ ด้วยความที่ซ่าก็ไปเดินกิ่วแม่ปาน เสร็จปุ๊บขาเจ็บ ก็เลยไม่ได้ไป อ่า ที่ ที่บอกเพื่อนๆไว้ว่าจะพาไปดูดอกนางพญาเสือโคร่งก็ไม่ได้แวะเลยนะคะ ก็กลายเป็นว่าตรงดิ่งเข้าที่พักเลย ก็เดี๋ยววันนี้ อ่า จะมีหมูกระทะ มื้อเย็นเดี๋ยวเราจะกินหมูกระทะกันที่แม่โบบอกไว้ในคลิปเนาะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงตรงนี้ก็ อ่า ขออนุญาตปิดคลิปในวันนี้เลยแล้วกันเนาะ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีในวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าแม่โบจะเดินทางไปไหน สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับแม่โบด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.